นี่พวกแก รู้หรือเปล่าว่าคู่หมั่นของท่านประธานแอบแฝงตัวเข้ามาทำงานที่บริษัทเราด้วยแหละ
จะบอกนะว่าเป็น
สวยแล้ว ทุกคนรู้ว่าฉันเป็นคู่หมั่นของธันวาแล้วเหรอ
แกเหรออัน
พวกแกก็เบาๆหน่อยสิ เดี๋ยวคนแถวนี้เขาก็ได้ยินหรอก ฉันอุตส่าห์ทำเป็น low profile พวกแกนี่ก็สังเกตเก่งนะเนี่ย ฉันอุตส่าห์ไม่บอกใคร
โห นี่อันเป็นคู่หมั่นของท่านประธานจริงๆเหรอเนี่ย นี่มันซอใหญ่ชัดๆเลยอะราศีจับจริงๆ
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยเนี่ยว่าแกคือคู่หมั่นของท่านประธานด้วยอะ
เฮ้ยโล่งใจจัง มีคนมาแสดงตัวแทนฉันละ แบบนี้ฉันก็ทำงานแบบสงบสุขได้สักทีนะ
ที่แท้อันก็เป็นคู่หมั่นของท่านประธานนี่เอง งั้นฉันก็แค่ช่วยเขานิดๆหน่อยๆ ตำแหน่งผู้จัดการก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม
เดี๋ยวนะคะ ฉันจบบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยดัง ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง แถมยังมีประสบการณ์ฝึกงานอีกต่างหาก ทำไมหัวหน้าถึงไม่ให้ฉันรับผิดชอบโปรเจกต์นี้ล่ะคะ
หัวหน้าคะ โปรเจกต์นี้มีผลต่อรายได้ของบริษัทนะคะ เด็กทุนต่ำจนจนกระจอกกระจอก แค่จบเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เธอคิดว่าเธอจะได้รับผิดชอบโปรเจกต์นี้เหรอ มันจะรับผิดชอบได้ยังไงคะหัวหน้า โปรเจกต์นี้แสดงถึงภาพลักษณ์ของบริษัท ซึ่งคนอย่างเธอ มันคนละระดับกับฉัน เพราะว่าฉันเนี่ย เป็นถึงคู่หมั่นของท่านประธานของบริษัทนี้ ถ้าพูดถึงความสามารถแล้วเนี่ย ยังไงฉันก็เหมาะสมที่สุด ที่จะได้รับผิดชอบโปรเจกต์นี้
อ๋อเหรอคะ ถ้าเป็นจริงอย่างที่คุณพูด คุณก็คงจะเป็นคนที่เก่ง แล้วก็รวยมากเลยสินะ
คิตตี้ หยุด ฉันขอเตือนเธอไว้เลยนะ ที่ฉันเรียกเธอมาเนี่ย ฉันไม่ต้องการความคิดเห็นหรือว่าคำปรึกษาจากเธอ
ไม่ดูฐานะตัวเองเลยเนาะ แล้วก็ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงด้วย เพราะคนอย่างเธอเนี่ย มันไม่เหมาะสมที่จะมาพูดคุยกับฉันตรงนี้ด้วยซ้ำ เสื้อผ้าหน้าผมและเครื่องประดับที่ฉันใส่อยู่ แล้วก็กระเป๋า รวมๆแล้วเนี่ย ราคาไม่ต่ำกว่า6 หลัก เธอคงไม่รู้สินะ แบรนด์กระเป๋า แล้วก็เสื้อตัวนี้ที่ฉันใส่เนี่ย มันเท่าไหร่
รู้จักสิคะ นี่ไงคะ ทั้งชุดของคุณเนี่ย ไม่เกิน199 บาท ส่งฟรีด้วยนะ อยู่ใน IG อ่ะ ฉันยังเห็นคุณไปกดไลค์เพจอยู่เลยนี่
ฉันก็แค่มือลั่นกดโดนเฉยๆ คนอย่างเธอมันจะไปรู้อะไร
คิตตี้ นี่เธอไม่ฟังใช่ไหม เธอจะไม่ฟังฉันแล้วใช่ไหม เอาใบปลิวนี้ไปแจกให้หมด ถ้าเธอแจกไม่หมด ไม่ต้องกลับมาบริษัทนี้
พี่คะ นี่จ้ะ นี่จ้ะรับไว้หน่อยนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ โอ๊ย เหนื่อยก็เหนื่อย ทำไมมันร้อนอย่างนี้มาเนี่ย หิวข้าวอ่ะ ธันวา ไหน คุณบอกว่าคุณจะไปต่างประเทศไม่ใช่เหรอ
ก็คู่มั่นผมมาเช็คบริษัททั้งที ผมก็ต้องมาให้กำลังใจหน่อยสิ นี่ ผมซื้อขนมมาฝากด้วยนะ อร่อยไหม
เฮ้ย นั่นมันคู่หมั่นของแกนี่
จริงด้วยอ่ะ
เอ้า อัน ทำไมไม่เห็นท่านประธานเข้ามาทักแกเลยอ่ะ
เราสองคนทำข้อตกลงกันไว้อะว่าถ้าอยู่บริษัทเนี่ยก็จะทำเป็นไม่รู้จักกัน
ดูเหมือนว่า เธอกับท่านประธานเนี่ย จะไม่รู้จักกันจริงๆเลยเนาะ
แห พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง กล้าพูดแบบนี้กับฉันเหรอ คอยดูนะ ฉันจะบอกให้ท่านประธานไล่เธอออก เนี่ย ฟ้า วิดพื้น50 รอบ ปฏิบัติ
คุณอันครับ จะให้ผมวิดพื้นตรงนี้เหรอครับ ผมว่า
แล้วยังไง ฉันไม่สน ปฏิบัติ
หยุดเดี๋ยวนี้นะอัน หยุดรังแกคนอื่นได้ละ คู่หมั่นของท่านประธาน ไม่มีวันทำร้ายคนอื่นแบบนี้แน่
<laughs> ตลกเนาะ คู่หมั่นของท่านประธานเนี่ยถ้าไม่ใช่ฉันเราจะเป็นเธออย่างนั้นเหรอ
ใช่ ฉันเอง
ว้าย ท่านประธานมีคู่หมั้นสองคนเหรอเนี่ย
นั่นดิสรุปใครเป็นตัวจริงกันแน่เนี่ย
คิตตี้ ฉันว่าเธอรีบตื่นจากฝันกลางวันของเธอได้แล้วนะ และถ้าเธอยังไม่ตื่น ฉันจะช่วยส่งคอตบเธอสักทีหนึ่งดีไหม
ถ้ากล้าทำร้ายคู่มั่นผมก็ลองดู คุณเองสินะ ที่แอบอ้างว่าเป็นคู่มั่นของผม ทุกคนฟังให้ดีๆจะไม่มีใครไปแอบอ้างทั้งนั้น คิตตี้เขาเป็นคู่มั่นของผมเอง ส่วนไอ้คนที่แอบอ้างอย่างคุณอันเนี่ย ผมไล่ออก
ท่านประธาน กูไม่อยู่ก็ได้เว้ยบริษัทเฮงซวยอย่างเงี้ย